ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคุณแม่ท่านนี้ก่อนเลยนะครับที่ใจกล้ามากนะครับแล้วก็มาสอบถามนะครับข้อมูลที่เธอถามคำถามเหล่านี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนไม่กล้าที่จะมาถามนะครับต้องขอชื่นชมอย่างจริงใจเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอใช้เคสนี้นะครับเป็นการ แนะนำนะครับพี่น้องที่อยากจะซื้อประกันนะครับทำความเข้าใจใหม่เพราะมีบางมุมอาจจะไม่ได้เข้าใจนะครับในเรื่องของการใช้ประกันหรือเคลมประกันสุขภาพนะครับประกันสุขภาพนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับเขาเอาไว้เพื่อรักษานะครับดังนั้นจะรักษาแบบไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหมอนะครับหมอเขาจะมีวิธีการประเมินนะครับว่ามีความจำเป็นทางการแพทย์แบบไหนถึงจะให้รักษาแบบไหนจะเป็น OPD หรือ IPD นะครับการที่ลูกป่วยไข้หรือใครก็แล้วแต่ไม่ต้องเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลก็หมอเขาก็ไม่ให้นอนนะครับเขาให้รักษาเป็นแบบ OPD ไปนะครับนี่คือความหมายของความจำเป็นทางการแพทย์นะครับการซื้อประกันไม่ใช่ว่าซื้อแล้วนะครับมาเหมือนประมาณว่าเอาความสะดวกสบายนะครับมันเป็นความจำเป็นทางการแพทย์เป็นหลักนะพี่น้องอาจจะเจอตัวแทนนะครับในอดีตให้ข้อมูลแบบว่าท้องเสียอะไรเป็นไข้ก็นอนได้หรืออะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะเจอตัวแทนที่เขาพยายามปิดการขายทำอะไรให้พูดให้มันดูง่ายๆฟังง่ายๆนะครับแล้วก็เราก็หลงเชื่อนะครับตัดสินใจซื้อก็ด้วยเพราะว่าความง่ายๆแบบนั้นนะครับก็ไม่ผิดอันนี้ต้องโทษกับตัวแทนว่าไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับอย่างตรงไปตรงมาที่แท้จริงนะครับอย่าลืมนะครับการรักษาต่างๆก็จะมีความจำเป็นทางการแพทย์แล้วก็เทียบกับเวชปฏิบัติพี่น้องลองไป search ดูคำนี้แล้วกันนะเวชปฏิบัตินะครับ มันก็ต้องอิงอ้างอิงตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีคนดูลูกอยากจะเอาลูกไปฝากที่ พยาบาลให้เช็ดตัวให้อะไรเงี้ยไม่อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ใช่วิถีของการเคลมประกันหรือการใช้ประกันสุขภาพนะครับถึงแม้ว่าคำตอบที่ได้หรือคำแนะนำที่ได้ที่พี่น้องได้ยินมันอาจจะรู้สึกไม่ลื่นหูอาจจะทำให้พี่น้องสะเทือนใจยังไงก็ผมก็มีความปรารถนาดีที่อยากจะให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อที่จะได้ไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือความเข้าใจผิดในอนาคตนะครับถ้าพี่น้องมีคำถามเพิ่มเติมก็ทักมานะสอบถามได้นะครับแล้วคุยกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ